ขึ้นรถแล้วลูกมา
แอะแอะ
อยากนั่งก่อนคะ มาได้เลยค่ะ
แล้ว ยาย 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 ขอบคุณค่ะ นั่ง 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 นั่ง
เพิ่นให้เฮารออยู่นี่ก่อนแม่นบ่ครับ
บ่รู้คือกัน เอาเพิ่นวางใด
เพิ่นนัดผม 4 โมงอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นนั่นส่งอันพิกัดโรงแรมให้ผมแล้ว
เด้
ครับ ผมเลยบ่ทันได้
อ๋อ
สิแวะมาหาเฮาก่อนบ่ครับ
อ๋อ ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้น่าจะบ่าย 3
อ๋อ ก็ไปเลยค่ะนะ โอ้ รถนัดอยู่นี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ก็รออยู่นี่แหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ส่งไปซื้อๆ ไหม ก็คือเขานัดเขาอาจจะมีแนวมาเฮ็ดติ เขาอาจจะมีแนวพาลูก
จ้า จ้า ที่หลายไลฟ์สดเมียบ่
นี่เด้ไลฟ์สดอยู่นี่ เมียบ่ คันถามมึง ไลฟ์เมียบ่ ถามมึงดู
เอ้า ข้อยไลฟ์สด ข้อยก็แล่นหนีมาตัว
เจ้าแล่นหนีติ ถ้าข้อยไลฟ์สด
แม่น
เจ้าย่านบ่
ข้อยบ่อยากเข้านำ
เจ้าว่าอยากเข้าจักเม็ดเลยแม่นบ่
บ่จ้า
ป๊าดเต็มๆ เลย
เอาเจ้าไลฟ์สดติ โอ้ยเนาะ
ยายบี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีบ้านเจ้าเห็นไหนก็เห็นไหนก็เห็นไหม
เดี๋ยว เออ ไม่ สวัสดีค่ะ
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ การที่จะเป็นแม่นมมันต้องเข้ากล้อง ไม่ใช่ว่าหนีจาก แล้วเขาก็ถามว่ายายบีไปไหน ไม่มาเอาช่วยเหรอคะ เพิ่นก็ว่าตัว มันก็ต้องช่วยกัน ใช่
อันนี้หัวเราะ
โอ้โห เติมพลังค่ะ ตอนนี้ เออ เออ เออ
ค่ะ หิวนมมากเลยค่ะ
ทีนี้คนนี้แบตจะหมดนะคะ ทีนี้กำลังออกค่ะ กำลังชาร์จเต็มเลย ดื่มนมก่อนนะคะ
ดื่มนมก่อนค่ะ
แล้วมือตะปูจ้ะ
เออเนาะ นั่งรออยู่ตรงนี้ละค่ะ รอคุณพ่อคุณแม่ก่อน ไกลกันบ่ล่ะ อุบลก็บ่น่าจะไกลนะ เห็นเลี้ยวมามันหันประมาณ เพราะว่ากินข้าวอยู่เนาะ
เขาเจ้าบ่ล่ะ
เข้าเนี่ย อันใครอยู่บ่แดดแห้ง แดดพ่อนั่นได้ยางได้อยู่เนาะ เติมพลังย่าเติมเพิ่มพลังย่าเด็กก็เพิ่มเราก็เพิ่ม ก็อยากซดฮ้อนๆอยู่นะ น่าจะมีที่ขายอยู่ด้วยไปวะ
นี่หมองขายเหรอ ข้างนอก
สวัสดีค่ะพี่น้อง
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 ดูข่อยพาหลานมาไหว้จ้า
โอ้
แต่ว่าการย่างออกเสื้อจะรอบสามรอบเนี่ยก็จะว่ามันจะ2
ธาตุพนม
ชั่วโมง
จะไหนจังหูจักความ
พี่น้องเราคนก็ตามไลฟ์สดมาพุ่นเด้
ไปนั่งไหวนะเนาะ
ไปนั่งไหว้สุดท้ายหลานข่อย
เออ เออหูจักความหายเว้ย
ว่างดอกไม้แล้วก็กราบพร้อม
ผ้าเย็นใส่คอเด้อ
เสร็จแล้ว
สิหลาเนี่ยให้หลาเซ็ตไปเนี่ยให้หลาหน่อย
อีแม่ค่ะ
เอาเซ็ตให้แม่ยายบี
แม่เขาบ่ว่างค่ะ
ยายบีเซ็ตแล้วก็เอาแป้งทาให้หลานดู
ป้าเย็น มาให้นะจ้า
โอ้ย
คนนี้เรียบร้อยค่ะ
ยาไปแล้วไง
เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่ง
เช็ดหน้าเช็ดคอเช็ดแขนเช็ดอะไรแล้วก็
เจ้าจะอ้อม
แป้งไปทา นะคะ
ก็ไหว้ทานได้มาของฝาก
ข้าเจ้าว่าพ่อใหญ่นั่นว่าเอาไปในโทรทัศน์สมานผู้ใหญ่แท้พะนะ ในโทรศัพท์เขาเห็นไหม อันมาเห็นของผู้น้อยๆนึงพะนะ
เอาไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณกะละแมนะคะลูกสาวเอามาให้เนาะญาติแตนเนาะ
จ้า
น่ารักน่ารัก
สาวทำงานอยู่ที่
เพิ่น
ตามไลฟ์สด
อยู่
อบต.
มาเอาของมาให้
ตามไลฟ์สดพอดีเราเปิดไลฟ์สดก็เห็นนะคะขอบคุณนะคะที่กดติดตามแม่แตนแม่แตนนะคะ
อาจ้าทางนี้
ไปใส่มุ้งเจ้ากะสิหามุ้งเจ้ากดติดตามมุ้งข่อยมุ้งข่อยไปใส่มุ้งเจ้ากะสิเห็นตัวเนาะมุ้งข่อยก็สิพาไปเบิ้งตัว กระปิ่งเนาะ
จ้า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 
เอาพ่อจ้ากันแล้วแม่ข้างหลัง
บ่จ้า
เอาอยู่จ้า
เอา สวนทางกันเลยค่ะสองคน
ใส่กะละแม่นเป็นยังไง
ร้านเรียน ร้านกำดำ
ใส่ใช้แสงโอ้ย
แสงอีกแล้ว ไม่เอาบ่ แซ่บเลยอ่ะมันแซ่บอยู่เนาะ
เช็ดเท้าค่ะ เช็ดเท้าก่อนนะคะ
เอาแป้งค่ะแป้งค่ะแป้งโพะนะคะ
ค่ะ ตรงนี้ก่อนนะคะเช็ดเท้าก่อนค่ะ
ก็ชุดมาใส่ถอดออกแล้วก็ใส่เขาเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณแม่เขามาเขาจะได้มีชุดเดียวกันนะคะ
อุ๊ย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นพอก่อนโอ้โหละ38องศาเลย
ไปฟังแม่น้ำโขง คนก็หลายหลายพี่น้อง รู้จักไปทั่วทีป ขอบคุณหลายๆเด้อที่คนติดตามก็ได้
อืม พี่น้องฟังใส่ทั้งหลายได้แม่
อืม
เขาเจ้าติดตาม
ไว้ว่าที่เสาเรา
แต่ว่าเขาเจ้าก็ทาง
แย่กันเสียจะไปแก่
นี่เอาแป้ง
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามตุข่อย
จะได้แป้ง
ตุข่อยก็นำจังซี่แหละนำเลี้ยงหลาน
ได้ ได้ซอยอั่นพอได้คานมคานั่นอยู่
เอาฮอดไส
นั่นไม่ใช่พูดแป้งแสง
เด้ค่ะพี่น้อง โอ้ข่อยได้ให้สามเทียแล้วพรเอ้ย
ขอโทษค่ะ
ทั้งพุดทั้งแสงนี่แหละข่อย
หนูบ้านเห็นค่ะเอาแป้ง
บัดนี้อั่น นมแม่ เดี๋ยวนี้ข่อยอันนั่นลงได้อยู่3 มื้อต่อหลังอยู่แล้วนี่มอหัน มือเคิงต่อหลัง คือเขากินเก่งเขากำลังสั่งเนื้อสั่งตัวเขา
แม่บีแม่บีเจ้าหันอย่างมา
นั้นใช้กางเกงก่อนค่ะ
ตีด่างแม่บีเนี่ย
ปีนตากใส่ก้นก่อนอย่า
เอาแม่มันคือกินบ่อิ่มมันคือได้หน่อยแท้
ค่ะ
บ้านใบตองเจ้าอย่าเห็นห้อยใหญ่ไหนเด้อ <laughs> มึงเจ้าใส่กะละแม่หลายๆเนี่ยมึงข่อยบ่อิ่มนี่แซ่บให้ เนาะ
พี่จะตัดของงานเลย
เนาะ
อาจจะมาลีลาแต่
ตอง หยังแม่
ตีแม่บีอีกแล้ว
ตองใบตองเฮาบ่นี่บ่แม่นเด้นี่
เนี่ย
คนคือดีแท้
บ่ได้ลีลาเด้อค่ะท่านได้แล้วค่ะ
ต้องจับ
มันใส่ได้อีกบ่เด้เนาะ
เพื่อต้องสุกแล้ว
อืม
ว่าที่เศร้าเรา
แซ่บๆเอามันมีแต่รสเดียวกันหมดตอนนี้แม่
ว่าที่เศร้าเรา
มันก็เจ้าใส่หัวสารกันบูดให้
เออนอนลงนอนลงเออ พี่พลอยอยู่เฉยๆพี่พลอยอยู่เฉยๆค่ะ
แหน่ภาษาอังกฤษ
กินนมอยู่เฉย
ก็อ่านบ่ออก
อาจารย์
ชุดน้อยจะมาสังเกตดู
มัมมัมนี่ไงลูกมีอยู่
เออโอ้คนกับมาบ่เซาเสียตัวนี้แม่
มัมมัมมีอยู่ลูก
หน้าเทศกาลเขาบ่ได้คนหลาย
เวลานาเทศกาลน่ะมุกข่อยมานอนอยู่หันข้างข้างแมงนอกไปทั้งหมดเลยนี่อ้อมเลยนี่ด้วยหัน
โอ้จูจูจู
หัวย้ำก็เจ้าลงเรือ ข้ามไปแม่น้ำข้ามไปฟังผมไปเต้นลำวงอยู่พุ่น
ย่างไปประตูนั่นตรงลงไปถึงแม่น้ำโขง
แม่เขามาอยู่ในห้อง
แล้วขี่รถไปก็ได้
โอ้เนี่ย
แม่น้ำโขง
เออ มาซื้อหนาพอดี
เขาจัดงานเขาก็ วางของทางฟังทางหน้า
คือตอนนี้คนมาเข้าพรรษาเด้นี่เนาะ
เต็ม
คือเข้าพรรษาคนก็ต้องมาไหว้
ตะกี้เขามาในบ่พาเขาย่างบักไกลเลย ไกลเติบอยู่จะสิลงกับฟังน้ำโขงย่างเบิ่งของล่ะ
ข่อยมาสองเทีย นี่เทียสามข่อยแม่
มาดูอยู่ตะกี้ มาเซ็นสัญญากับมา
ไล่ปีน แยกไล่ปีนหนีลาเดี๋ยว เดี๋ยว
สมัยสมัยนี่คนเขาเจ้าไปเซ็นนั่น ไปเซ็นอยู่หลังห้านเอาติ
บ่เขาเจ้าเซ็นทางไลน์เอาก็ได้
ก็มาคือกันติ โอ้
ว่ามีหนังยางว่ะมัดผม
เอาอันนี้ก็ใส่สองอัน
เขาบ่ให้มัด
มึงเนี่ย
เอาบ่
เขาดึงออก
ทุกอย่างที่อยู่บนหัวเขาเขาออกหมดเลยเลยค่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นนะคะ
เจ้าลองเบิงพระเจ้าลองเบิง
เอาพี่วิทย์ลองเบิ่งหามันบ่ดึง
อันเจ้าบ่ได้เอาหวีมาจากอันทีแม่
เอามาจ้า
เออเอาหวีให้มันใหญ่แน่เอาหวีนะมันจะได้เข้าทรง หวีผมเขาเนี่ย ต้องหวีดูๆแต่มันยังตรงผมเล็กน้อย
เบิ่งเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก
มาไปวิทย์มัดผมให้นั่งก่อน
เอาหวีก่อนค่ะ
เอาหวี
จับปานนั้นเขาก็ว่าตรงง่ายขึ้นมาเขาก็มาเนี่ยงก่อน
มาดัดมาเปลี่ยน
เนี่ยงก่อน
เดี๋ยวป้าวิทย์หวีให้
เฮ็ดให้มันตรงไหมแม่
มา รีด
เออ
ใด
เออ อันนึง
หวีดู
อีกอันนึงเออ
ไปรีด
อีกอันนึง ยืด
โอ้
ฮะเอาอย่างกินเนี่ย
เอาบ่ให้หวีแล้วบัดนี้
โอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
หวี
เอาเนาะ เอายินแล้วป้ายินหลัง
หัวชนกัน โอ้ หัวชนกัน
จนกัน
ติดมือ
หัวชนกัน โอ้เจ็บโอ้เจ็บหัวชนกันเจ็บโอ้เจ็บอีหลาจะกินน้ำบ่
หัวจนจัน
จนกัน
โอ้ยจะมาหม่ำ
อย่าให้กินเลย
ว่านี่มันสิแค้นล่ะนี่มันแค้นมันสิหัว
วายสิหัว
เผ็ดเผ็ด
นี่กินได้บ่นี่พูดว่าเสียกันได้ไหมเนาะ
ได้ได้
กดแสง
แก้ให้ล่ะ
บ่อันนี้อันนี้นี่อันนี้
มันอร่อยอยู่แต่มันน้อยอย่าให้กัดน้อยเดียวนะลูกนะกัดหน่อยเดียวนะคะ ติดปน อยากคอยบอกว่าเบิ้งคอยบอกว่าให้กัด นี่กัดหน่อยเดียว นี่ หน่อยเดียว
อันนี้
หน่อยเดียว
อันนี้
น่ารักที่สุดหอมก่อนหอมก่อนน่ารักที่สุดหอมหน่อย
อันนี้
มันดำไงมันดำ
ที่ไปหาได้นี่
โอ้มาอะไรอะมา
ไปได้บ่นี่
เอามาให้หนูหน่อย
ไปได้บ่นี่
ไม่โอ้เข้ามาเหรอคะจะมาไลฟ์สดเหรอคะ
เอาเมียนไว้ตรงมันเสีย
เอานี่ค่ะเอานี่ค่ะ
เพื่อน
ไปกิน
มาไปเดี๋ยวอุ้มมาเดี๋ยวก่อนมานี่พี่
เขาก็กินแม่เขากินแล้ว
เพชรมานี่มามานี่มา
คนพวกนี้มันนั่นเป็นแค่อย่างนี้นะ
นั่งลงลูกนั่งลง
สองคนมันว้ายฝาแฝดบนเนี่ยว้ายว้าย
เอาหนึ่งสอง
จ้า
เราจอดอยู่บนเราจอดซื่อๆจะได้ดอก
จ้า
เราจอดซื่อๆได้ ก็ไปอยู่นั่น
จ้า หนูเห็นกล้องยายไหมนั่นหนูเห็นกล้องยายหรือยังทำยังไงทำยังไงถ้าเห็นกล้องอ่ะ สวัสดีค่ะตัวลูก ยาย ยาย ยายสวยเห็นกล้องทำยังไง
ดีจ้า
สวัสดี
มันเป็นยังไง
<laughs> จ้าอะไรจะมองหันหน้ามาสั้น ยายสวย ยายสวย
จ้า
ดิงนะดิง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 นะดิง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 นะดิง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 นะดิงดิงดิง หนูว่าขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะวันนี้คุณมีความรู้สึกอย่างไรคะ <laughs> คุณมีความรู้สึกอย่างไรคะขอสัมภาษณ์ จ้า หนูมีความดีใจไหมคะ ดีใจทำยังไงดีใจ
มันยัดคักยัดแน่ต้องยัดปากยาก
ดีใจ ดีใจ โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ ไหนไหนเต้นสิ เออเฮ้อเออเฮ้อ ตึงตะระดึงตึงตึง ตึงระดึงตึงตึงเฮ้ยตึงระดึงตึงตึง เมลัน เมลันแล้วมันจะไหนจะเงินจับดอกไม้ไปแล้วไปเมลอนขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึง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 ระวังนะคุณย่านะ เออยายยาย ยายยาย เออ เต็มหรือยังคนนี้ คนนี้ยัง
เต็มยังไม่เต็มจ้า ยังไม่เต็มเลย ไม่เต็มเลยจ้าไม่เต็มเลยจ้า
จ้า
เดี๋ยวถึงลงไปที่
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
มัมมัมมัม
หอมหน่อย
มัมมัม มัมมัมมามัมมัมมัม ยายเปิดแอร์ให้ก่อนแอร์มันแอร์ลืมยายลืมเปิดแอร์ให้โอ้ไม่น่าอะไรอยู่ตั้งนาน
โอ้ no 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 no
อยู่ตั้งนานอยู่ตั้งนานเอเอเอทำไมไม่เย็นก็เพราะยายไม่เปิดมันนะแล้วก็เลยไม่เห็นมันละก็เลยไม่เย็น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 นะเด่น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 นะเด่นเด่นเด่น ตา มา มาตามา เออ ตามาตา ขอบคุณดาว50ดวงนะคะ ขอบคุณ 2,916 ท่านดูชมอยู่ตอนนี้เอาพระเจ้าคือว่าส่งดาวให้คอยไล่ก็แม่แตน <laughs> ดาวคอย50ดวงเอาขอ ว้าย
เบิ่งมันสิเหยียบไหมเหยียบไหมเสียบ
เด็ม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 
ขึ้นมาก่อนหนูขึ้นมาก่อน
มาย่ามาย่ามาขยะเรา จ้า จ้า เอาหนูไม่ใส่กางเกงอ่ะเอากางเกงมาใส่ให้หนูหน่อยสิคะ มีแต่แพมเพิร์สถ้าเกิดไอ้เยี่ยวมันโยดมันจะโยดลงหัวเข่านะคะ ถ้าคุณไม่ใส่กางเกงนะคะ
พอแล้วลูกไม่ต้องรู้พอแล้ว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 
ดิงดิงดิงอะดิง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 อะดิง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 
พอแล้ว อืม ไม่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 กินแล้วไม่กินแล้ว
นี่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 เอากางเกงมาให้ใส่หน่อย มีแต่แพมเพิร์สนี่
กำลังสิเอา
ค่ะ
บอกกับหมู่ข่อยกำลังบอกกันว่ากางเกงในตกเก่ามันบ่มีใส่แต่แพมเพิร์สหมู่ข่อยบ่
อ๋อ
จ้าจ้าจ้า
เอาบกเก่าว่าพี่เอาไม้มาโหลดจ้า เอาไหม ไหม ไหม
หาอย่างอีกไม่มีอะไร ไม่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  no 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 no
อันเดี๋ยว
ไม่ใช่แตน คือไม่ใช่แตนไม่ใช่แตน
กางเกงใน
นะ ขอไม้เลยจ้า มันก็เป็นกางเกงไหนจ้า
แต่ว่าเกงในจ้ะ ใหญ่ไป
ข่อยใส่เลยกางเกงเนี่ย เนี่ยข่อยใส่เลย
พี่เพชรจ๋าเพชรกินอะไร
หลายๆเท่าไหร่เมื่อคืนเขาเจ้าก็ส่งมาให้ขอบคุณนะคะกางเกงในอีหลาหลายๆเท่าไหร่เมื่อคืนนี่
เพชรกินอะไรคะ
โอ้
เพชรกินอะไรคะ
จ้าจึงจึงอะไรดึงจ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 ึงอะไรดึงจึง
หมาไหมลูก
หมามันหยอกหมาหยอกกัน
เอ๊ะเอ๊ะหมาไงลูกหล่ะ
นี่ไง
หมา
ลูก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 
หมาสิหน่อยดิไม่ยังคอตายแล้วเนี่ย
เหยียบชิ้นต้นไม้มึงหมาเพื่อน
เหยียบสิหน่อย
กินต้นไหนขาดแล้ว
จ้ะหมา
สิ้นต้นหน่อย จับปี
ลุกลุกลุกไหนลุกไหนลุกลุกลุก
จับปี
ลุกลุก
พี่จักโอ้ยอีหลาก็เป็นดาราหน่อยผู้หนึ่งขอบคุณในหลายๆเด้อจ้า ที่ฮักเอ็นดูมุ้ยหลาเด้อบ่แม่นหยังเด้คันเด็กน้อยมันฮ้อนแม่บ่อยากกันให้เขาอยู่อันนั่น
แดงจัวแดงใจไว้
แดงแดงใจวายเบิดทั้งเขาหิวน้ำพากันมากินนมอึกอึกอักอึกอักอึกอักผู้ละอันเลยย่างสามรอบเนาะคันมันสิยากมันสิงอแงก็เลยพาอีหลามา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เออพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆที่ฮักเอ็นดูอีหลาเด้อครอบครัวมุอีหลาเด้อ คุณหลายๆจ้าปากแปะๆดิจ้า
กัดกัน
เออใจใจใจ หมาขาวกับหมาแดง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
หมา หมา ยายขอหวีนะยาย
กระเป๋าเออกระเป๋ายา กระเป๋ายา
สิลองมัดผมมัน
กระเป๋ายา
ลองมัดผมเขา โอ้ยจะกล้อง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 โอ้ยยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์คอยเนี่ย เอา โอ้โอเคโอเค ดูเรียงกันก็พอแล้ว ได้หวีแล้วไหม ได้หวีแล้วเออ
ได้ละบอก
ได้ละจ้า จ้า อย่างเออยายายางยางนะยางยางนะยางว้ายกล้วยข่อยซะดิ หนีหนีว้ายเละบ่รู้จักสิกินอันนี้ได้อยู่เออเอออันนั้นน่ะได้แต่ว่าอันนี้บ่ได้
เออจ้า
หมู่เก้าหมู่สิบเด้อจ้าพี่น้องจ้าอย่าว่าหมู่ข่อยเว้าดูเด้อคันบ่เว้าดูเขาปากบ่เป็น หมู่ข่อยก็เลยเว้าดูดู ใส่ยาหวีใส่ยา
นี่ก็อยู่น้ำเจ้าหุ่นตัว
เอาอีหลาถือตัว อีหลาถือหวีไปใส่กระแพง นี่
บอกมันว่างให้เจ้าแล้วมันเอายางมันข่อยว่า
อีนางคำแพง อีนางคำผง
แต่ว่าเจ้ามีเจ้าอยู่ไหนเอา
นี่เด้น้ำอีหลาได้ไหม
เบิ่งอยากจะมัดผมใหม่
เป็นเด็กคนไม่ข่อยเนาะเป็นว่าเจ้ามีแล้วเด็กไม่ข่อย
เนี่ย
เออ
อันนี้แล้วนี่มันยางน้ำยา
ไปแล้ว ไปแล้วมาไปแล้ว เบิ่งเบิ่งหันหลังมาอย่ามัดผมให้
ขอลดเสียงได้บ่ค่ะย้ายใส่เสียงโอ้ย้ายไล่สดเด้อ
เออรองเท้ายา
เยบ่ายย้ายบีย้ายบี
กระเป๋ายา
บีบี ย้ายไล่สด
เอานั่งเออยืนอยู่ซื่อๆอย่ามัดผมให้จังหน่อยนี่ มามามาอย่ามัดผม
เออบ่จะบัว บ่เอาโอ้ยล่ะบ่เอาย่าอีหล่ะบ่เอา ย่า ว่ากันนะ เออ เอาหวีผม โอ้ โอ้ย สวย เห็นน่ะ สวย สวยหลาย สวย อุ้ย ได้ 80 ดวงแล้วคุณย่า ได้ดาว 80 ดวงแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น่ะ ป้าบิวมาแล้วนั่น ป้าบิวนั่นน่ะ ป้าบิวเต้นตุ๊กตาน่ะ ตุ๊กตาแจ๊กแจ๊กแจ๊ก เมลอนก็มา เมลอน เมลอนน่ะ เมลอนเลย เมลอน เมลอนน่ะ เมลอนเลย เพิ่นนี่แอวบ่ไป ใส่หัวอย่างเดียวค่ะ เออ เออ จับไป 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 ทำยังไงก็ได้ให้เขาแบบอยู่ได้เวลาเฉพาะคุณพ่อคุณแม่มา
ไปแล้วลูก ไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว
พ่อจ้า พ่อ อันนั้นเด้อ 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 นั่นเด้อ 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 วาย
เออ เอาไปนะ
วาย
จ้า บอกแล้ว เอาไป แล้วมาเล่นยันก็เล่นกล้องแล้ว เอาไปแล้ว เอาโทรศัพท์กล้องไปแล้ว
ว้าย ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
เบิดแล้ว อย่า บ่มี บ่มี
เบิ่ง เบิ่งคนดีๆ นะ จัด
กัดกัน อย่ากัดกัน กัดกัน กัดกัน มันบ่มีน้ำยา
เอาไหม เอาไหม เอายา อยู่น้ำยามี
น้ำยาบ่มี
บอกว่า เบิดแล้ว ว่าไม่พอนะ
อย่าแย่งกัน
เนี่ยคือบ่เหมือนตาเด้ อันนั้นเด้อ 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 โอ้ย อันนั้นเด้อ
ใช่ออก เอาให้มันได้ยังนะ
มีที่ไหน
พี่กินนี่ปากก็เบีย
มีสองเส้นติยา ให้อ่ะดู อุ้ย บ่มี จ้า เอ้ย โลเล อะโลโลเล โลโลเล แล้วโลโล
อยู่ข้างนี่แม่ ว่ามันยางอะอยู่
เอามันแขวติยา
เออ
บ่มี ก็ว่ากัด กัดมา กัดเลย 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 กัดมือยาเลย ว้าว คันแขวกัน ไม่ แก้ม อ้ายว่าเฮ็ดกล้องข่อยใหญ่ดินั่น ธรรมดามันสิบ่ใหญ่บัดนี้ดิกล้องมันเบิ่งกันล่ะ เอ๊ะ เป็นไหนนี่ เด็กน้อยหมู่นี่แหม เออ นั่น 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 ตรงนั้น
จ้าจ้า
กระเป๋า กระเป๋า เออ มา มันแซ่บบ่ เออ มาเบิ่งมันแซ่บบ่ เอาบ่แซ่บก็บ่กินดอกเด้อ ลูกผู้ใดมันก็เว้าเป็นแท้ เจ้าแปลได้บ่ เออ โน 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 ไม่ไงอันนี้
ต่ำลงนี้ด้วย
ฮอดอยู่พระธาตุละจ้า จอดถ่ายอยู่
อ๋อ ตรงนี้นี่
พระธาตุพนม โอเค แจ้งอันไปแล้วแม่นบ่ โอเค
โอเค โอเค โอเค
มาบอกเลย
โอเค เพิ่นอยู่ในรถแล้ว เพิ่นโอเคแล้ว เพิ่นโชเฟอร์โอเคแล้ว โชเฟอร์รู้เรื่องแล้ว โชเฟอร์อ่ะ
อันนั้นเด้อ อันนั้นเด้อ
อันนั้นเด้อ อันนั้นเด้อ อันนั้นเด้อ อันนั้นเด้อ
เอาดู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 
เดี๋ยวอีหลาปิดไลฟ์สดก่อนเด้อจ้า อีหลาแตนกับอีหลาแตนไลฟ์สด ปิดสดปิดไลฟ์ก่อนเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ หมู่หนูขอโตกลับก่อนเด้อค่ะ มื้ออื่นจั่งเจอคลิปกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า มาไหมลูก สวัสดีจ้าไหม สวัสดีจ้า เออ ผู้ใดตดนี่ถามแน่
ดีเด้อ
อื้อหือ